สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ วันนี้มีหูฟังบลูทูธ มาแนะนำกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ ดูกล่องก่อนนะฮะ กล่องใหญ่โตอลังการทีเดียวนะครับ ตัวเนี้ย นะครับ เกินเฟรมนะ เดี๋ยวผมเอาหูฟังออกมาก่อน นี่นะครับ กล่องเป็นแบบนี้นะครับ มาจากแบรนด์ Hoco นั่นเองนะครับ เป็นหูฟังแบบครอบนะครับ แบบบลูทูธนะครับ รหัสคือรุ่น อี เอส ดี สิบห้า เขาเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ หน้ากล่องก็เรียบๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ กล่องใหญ่มากเลยนะครับ เกินเฟรมออกมาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหูฟังแบบครอบนะครับ ที่เป็นหูฟังแบบบลูทูธนะครับ หรือไร้สายนั่นเองนะ แล้วก็ กล่องเนี่ย รวมถึงตัวหูฟังนะครับ สวยงามและมีความอลังการมากนะ ที่สำคัญคือเสียงโอเคนะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ อ่าผมแจ้งราคาให้ต้นคลิปก่อนเลย ตัวนี้ผมเห็นกล่องที่แรกนึกว่ามันจะแพงนะ ปรากฏว่าตัวนี้ราคาจำหน่ายนะครับ Hoco ESD สิบห้า นะฮะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ไม่เกินจากนี้นะครับ ราคาที่ผมแจ้งก็เช่นเคยนะ เป็นราคาที่ผมจะบอกไปทางแพงนะ หาซื้อกันจริงๆก็จะถูกกว่านี้แหละ แต่ราคาเนี่ยไม่เกิน ห้าร้อยห้าสิบ บาท นี่กล่องอย่างเท่นะครับ ซื้อฝากเพื่อนเนี่ย หรือซื้อฝากใครนี่นะครับ ดูเจ๋งมากเลยราคาไม่กี่ร้อยเองนะครับ ก็มาดูที่กล่องก่อน กล่องนะครับ เป็นวัสดุแบบกล่องแข็งๆเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเรียบๆนะครับ ออกแบบมาแบบไม่มีโลโก้ยี่ห้ออะไรเขาเลยนะครับ เป็นรูปหูฟังตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ อี เอส ดี สิบห้า ตรงนี้นะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยก็เขียนยี่ห้ออยู่ตรงนี้ Hoco นะครับ แบบนี้เหมือนกันนะฮะ ด้านล่างก็เป็นรายละเอียดต่างๆของตัวหูฟังนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูพร้อมกันนะ ข้างบนก็เรียบๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็เป็นรูปหูฟังนะครับ บอกว่านี่นะครับ wireless Bluetooth headphone นะฮะ มีรูปหูฟังอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ตัวนี้เขาบอกว่าใช้ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ รองรับ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็สามารถเล่นการ์ดได้ด้วย เท่ากับว่าเขาเล่นได้ สาม ระบบเลยนะครับ ก็ใช้แบบไร้สายก็คือแบบ Bluetooth นะฮะ หรือว่าจะเสียบสายฟังก็ได้นะครับ เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ เข้าไป หรือว่าอาจจะเล่นเพลงโดยตรงโดยการเอา micro เอส ดี card ใส่เข้าไป แล้วก็เล่นผ่านตัวหูฟังได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดตัวหูฟังกันก่อนจะไปดูหูฟังนะ สั้นๆตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า wireless version เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ อรองรับความถี่ก็ตั้งแต่นี่นะครับ สองจุดสี่ศูนย์สอง อ๋อนี่จะเป็นความถี่ของตัว Bluetooth นะครับ สองจุดสี่ศูนย์สอง ถึง สองจุดสี่แปดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะฮะ ความถี่ในการส่งสัญญาณนะ ใช้งานได้ประมาณ สิบ เมตรนะครับ ในสถานที่โล่งๆนะครับ ระหว่างตัวรับกับตัวส่งนะ Standby time นะครับ มากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเลยนะครับ คือเปิดแล้วไม่เล่นนะฮะ ใช้งานต่อเนื่องเนี่ยประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ เวลาที่เขา test มานะครับ จะเปิดความดังไว้ไม่มากนะครับ แต่ก็แจ้งสเปคไว้ค่อนข้างสูงนะครับ ฟังต่อเนื่องถ้าแจ้งว่า สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยใช้จริงได้สัก แปด นี่ผมก็นับถือแล้วนะฮะ แล้วก็ใช้ต่อเนื่องคุยเหมือนกันนะครับ สิบสอง ชั่วโมง ใช้เวลาชาร์จประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ รองรับความถี่เสียงมาตรฐานนะครับ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์นะฮะ แล้วก็ ที เอฟ Card Support นะฮะ หรือว่า รองรับ micro เอส ดี card ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกถึง สามสิบสอง กิก เท่ากับตัวนี้ใส่ได้สูงสุดจะอ่านการ์ดได้แค่ สามสิบสอง กิกนะฮะ ก็ถ้าเล่นแค่เพลงก็น่าจะพอนะ หลายพันเพลงแล้วล่ะนะครับ กล่องประมาณนี้นะครับ ผมขอออกก่อนมันใหญ่ นะฮะ โอเค มาดูที่ตัวหูฟัง ตัวหูฟังมีด้วยกันสองสีนะครับ สีเนี่ยนะครับ สีเทาๆดำๆกับสีขาวอีกสีหนึ่งนะครับ ขาวก็จะมีความมุกๆหน่อยหนึ่งเป็นสีเงินๆแหละ นะฮะ ก็แกะกล่องหูฟังออกมานะครับ จะได้หูฟังอันหนึ่ง คู่มือนะครับ แล้วก็สายอีกสองเส้นนะ ก็เป็นสาย เอ ยู เอ็กซ์ เส้นหนึ่งนะครับ แบบ สามจุดห้า นะครับ ในกรณีที่เราอาจจะไม่อยากใช้บลูทูธนะครับ หรือว่าเราจะไปเสียบกับเครื่องเล่นเพลงที่มันไม่มีบลูทูธ เราก็สามารถใช้สายเนี่ยเสียบเข้าที่ตัวหูฟัง แล้วก็อีกด้านเนี่ยเอาไปเสียบที่ตัวเครื่องเล่นเพลงได้ประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าในคลิปส่วนนี้ก็อาจจะพูดถึงระบบบลูทูธเป็นหลักนะ แล้วก็สายชาร์จแบบ Type C สั้นๆ อย่างเงี้ยนะครับ หนึ่งเส้นแค่นี้เองนะครับ โอเค เรามาดูตัวหูฟังกัน ตัวหูฟังเนี่ยต้อง ต้องอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าแค่วางไว้แล้วดูเนี่ยมันสวยนะครับ ผมบอกเลย คือ อ่า มัน สวยดีนะครับ หมายถึงว่าโดยรูปร่างโดยหน้าตาโดยอะไรก็จะบอกว่ามันก็ทรงคล้ายๆประเภท AirPods Max นั่นแหละ เพียงแต่วัสดุมันไม่ได้ดีมากนักนะครับ ก็ต้องพูดตามจริงมันเป็นหูฟัง ไร้สายในกลุ่มที่มีราคาประหยัดนะฮะ แต่ว่าหน้าตามันอะไรเงี้ยดูเอาก็ได้นะครับ คือวางมาเนี่ยดูดีเลยนะฮะ ก็มาดูส่วนประกอบต่างๆกันนะ ตรงด้านบนตรงนี้นะครับ เขาก็ทำเป็นพลาสติกนะครับ ก็ใหญ่โตทีเดียวนะครับ คือไม่เหมาะพกพาเนี่ยน่าจะเอาไว้ใช้ในบ้านนะ มันเกะกะมากเลย ถ้าเอาไปข้างนอกมันพับไม่ได้ด้วยนะครับ คือมันต้องไปท่านี้เลยนะ หมุนได้แค่นี้เองนะครับ แต่ว่าไม่สามารถพับครึ่งหรือพับเก็บหูฟังอะไรเข้าไปได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะเหมาะอยู่ในบ้านนะครับ เอาไปข้างนอกนี่มันเกะกะนะครับ ก็ด้านบนเป็นวัสดุพลาสติกสีดำนะครับ ทำลายแบบนี้ไว้นะ อ่า ด้านในมีนวมนะครับ ก็เป็นแบบผ้านะครับ แล้วก็มีฟองน้ำอยู่ด้านในนะครับ แบบนี้นะ นิ่มๆนะ แล้วก็ด้านบนเป็นพลาสติกทำลาย ก็ตัวเนื้อพลาสติกก็ต้อง มันก็เป็นเกรดธรรมดานะครับ คือมันดูสวยเฉยนะครับ แต่ถ้ามาดูจริงๆ แล้วก็ตัวเกรดวัสดุก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง คือไม่ได้ถึงกับมีความเนี้ยบอะไรมาก แต่ว่าก็ไม่ได้มีตะเข็บคมอะไรแต่อย่างใดนะ เพียงแต่ว่ามันก็ตามตามนี้นะฮะ มันจะเป็นแบบเนื้อพลาสติกเลย คือไม่ได้ทำสีมานะ มันก็จะมีดูความเป็นพลาสติกพลาสติกหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็เหมือนเดิมนะ มันไม่ได้ส่งผลอะไรกับการใช้งานเนาะ แล้วก็ที่ขาสองข้างนะครับ ระหว่างตรงตรงที่เป็นจอยนะครับสำหรับระหว่างตัวโค้งตรงนี้ยืดหูฟังนะ มันก็สามารถยืดได้นะครับ เป็น step กึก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 แบบนี้นะ เพื่อให้แบบเวลาเราใส่ที่หัว แล้วก็มันก็จะปรับความสูงความต่ำของตัวโค้งตรงนี้ได้ นะครับ แบบนี้นะสองข้างนะ วันนี้ผมพยายามจะใช้ศัพท์ให้มันชาวบ้านนะ เพราะว่า มีในคลิปนะครับ บางท่านก็บอกว่าผมใช้ศัพท์ดูยากไปหน่อยนะครับเป็นชาวบ้านอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวผมจะพยายามปรับปรุงแล้วกันนะครับ ตามคอมเมนต์นะ ก็พยายามจะอธิบายในแบบชาวบ้านหน่อยละกัน จะได้เข้าใจง่ายๆนะลูกทุ่งไปเลย ก็ตรงนี้นะครับ ตรงที่มันเอาไว้ปรับเนี่ย มันก็จะเป็นแบบดึงได้แบบนี้เนาะ ก็ไม่มีตัวล็อกไม่มีอะไรนะครับ มันเป็นมันเป็นขั้นๆข้างในอยู่แล้ว คือเราดึงแล้วมันก็กึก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 อย่างเงี้ยนะครับ ก็เวลาข้อไปก็ค่อยปรับให้มันเข้ากับขนาดหัวเราเท่านั้นเองนะฮะ ทีนี้ก็มาถึงส่วนของด้านด้านที่เป็นสีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรียบๆนะครับ เป็นสีมีสีเงินสีสีกับสีนี้นะครับ ตามที่ผมแจ้งไปนะ อ่าตัวหูฟังนะครับ ก็จะอยู่ด้านในนะครับ เขาบอกว่าใช้ driver ขนาด สี่สิบ มิลนะครับ หรือตัวลำโพงมันเนี่ยขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ตัวนวมก็ดีนะ ผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ แต่ว่าแล้วแต่ชอบนะ คือตัวนวมตัวนี้มันเป็นฟองน้ำนะครับ แล้วก็เย็บเป็นเนื้อผ้าไว้ด้านนอกดึงออกไม่ได้นะครับ มันติดมาเลยนะครับ ตรงนี้มันเป็นผ้านะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็จะเคยเห็นว่าบางรุ่นมันจะเป็นหนังกับเป็นผ้าใช่ไหมอ่ามันมีความต่างกันนิดนึงตรงนี้ คือเป็นผ้าเนี่ยข้อดีคือทิ้งไว้นานๆมันจะไม่เสื่อมนะครับ เคยสังเกตไหมแบบแบบที่มันเป็นหนังอ่ะพอเราเก็บไว้นานๆนะครับ หรือว่าอยู่ในที่ร้อนๆหนังมันจะแตกร่อนๆร่อนๆอ่ะผมมีตัวอย่างด้วยนี่นี่อันนี้ผมใช้อยู่เองเห็นไหมฮะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ คือพอเราใช้ไปนานๆหนังมันจะลอกเป็นอย่างเงี้ยนะครับ อายุมันถึงอ่ะมันก็จะเก่านะครับ ถามว่ามันเป็นข้อเสียไหมมันก็ไม่เชิงหรอกแต่ว่า ถ้าเทียบถึงอายุการใช้งานก็แน่นอนแบบผ้ามันควรจะทนกว่าแหละเพราะนั่นมันจะไม่ลอกนะครับ แต่ข้อเสียคือถ้าเราใช้งานแบบที่มันมีแบบมีเหงื่อนะฮะเหงื่อมันจะซึมเข้าไปในนี้แล้วมันจะทำความสะอาดยากนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถแกะมาซักมาอะไรได้ มันติดอยู่ที่ตัวหูฟังแบบนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่วิธีการใช้งานของแต่ละท่านเนอะคือแบบหนังอ่ะเหงื่อมันไม่ซึมเข้าไปไงมันก็จะไม่ส่งกลิ่นหรือว่าทำความสะอาดอะไรได้ง่าย คือต่อให้มันเลอะเหงื่อเราก็เช็ดได้นะฮะ แต่ว่า ด้วยความที่อันนี้มันเป็นผ้าผ้าก็แน่นอนแหละ ถ้ามันมีเหงื่อหรือเปียกน้ำซึมเข้าไปเนี่ยมันทำความสะอาดยากกว่านั่นเองนะครับ อาจจะเอาผ้าชุบน้ำเช็ดๆแล้วซับได้ แต่ว่าก็แน่นอนมันจะมีการเก็บฝุ่นหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยได้มากกว่าหนัง เพียงแต่ว่าระยะยาวมันก็จะไม่แตกนะมันก็จะอยู่ของมันทรงเนี่ยนะครับ ก็ สำหรับรูปร่างภายนอกก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ส่วนของ control นะครับ หรือว่าส่วนของปุ่มปรับอะไรต่างๆนะ ก็จะอยู่ที่หูฟังด้านขวาด้านด้านซ้ายนะครับ โทษทีอยู่ที่หูฟังด้านซ้ายด้านเดียวนะครับ เดี๋ยวผมดู marker ก่อนนะอ๋อด้านขวานะถูกแล้วนะครับ เวลาใส่มันจะอยู่ท่านี้นะครับ ปุ่มปรับต่างๆ มันจะอยู่ข้างมือขวาแบบนี้ ก็คือเวลาเรามือจับแล้วก็กดเอาด้วยนิ้วโป้งตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายเรียบๆไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไร ตัวหูฟังก็หมุนได้แค่นี้นะครับ ไม่สามารถพับอะไรได้นะ เพราะฉะนั้นมันจะใหญ่เกะกะเหมือนกันเวลาเอาออกไปข้างนอกนะ ในส่วนของด้านขวานะครับ จะมี control ก็มาตรฐานนะครับ มีปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ รวมถึงปุ่มรับสายวางสายนะ แล้วก็มีบวกกับลบตรงนี้นะครับ ก็ใช้ เวลาเชื่อมต่อแล้วนะครับ ปุ่มบวกลบเนี่ยก็มาตรฐานเลยคือไว้ปรับเสียงกับเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ ปุ่มลบก็ไว้ย้อนเพลงกลับนะครับ มีช่องถัดมาก็เอาไว้ใส่ micro เอส ดี card นะครับ รองรับสูงสุดที่ สามสิบสอง กิกนะครับสำหรับช่องใส่ เอส ดี card ตรงนี้นะครับ เป็น การ์ดแบบเล็กๆกันนะที่เราใช้ใส่โทรศัพท์นะครับ ตรงนี้เป็นช่องชาร์จนะครับสำหรับเวลาจะชาร์จหูฟังก็เอาสาย Type C เสียบเข้ามาตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายก็คือช่อง เอ ยู เอ็กซ์ แบบ สามจุดห้า นะครับ ก็ทั้งหมดตัวมันก็มีเท่านี้ ทีนี้เรามาดูการใช้งานทั่วๆไปแบบสายก่อน คือแบบสายนะครับ เอาสั้นๆเลยเนอะตรงนี้ไม่น่าจะมีใครใช้ไม่เป็นนะฮะเขาให้สายมาเส้นหนึ่งแบบนี้ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ในกรณีที่ เราไม่ต้องการใช้แบตเตอรี่นะครับ หรือต้องการให้ตัวหูฟังมันประหยัดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ อ่าเราแบบเราอาจจะเอาไปใช้กับเครื่องเล่นที่มันไม่มีบลูทูธแบบนี้นะ เราก็สามารถเอาสายที่เขาให้มาหรือท่านใดที่มีสายหน้าตาแบบนี้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะ แบบนี้นะ เสียบเข้ามาอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ไปเสียบที่เครื่องเล่นอันนี้คือฟังได้เลยนะครับ ก็จะกลายเป็นง่ายๆเลยคือมันตอนนี้มันก็แปลงร่างเป็นหูฟังสายนั่นแหละนะครับ แบบนี้นะ เอาไปเสียบได้เลยโดยที่หูฟังสายเนี่ยเท่าที่ดูจาก contact นะครับ ต้องบอกว่าผมยังไม่ได้ test แบบสายนะเดี๋ยวนี้ ไม่มีอุปกรณ์จะรองรับแบบแบบ สามจุดห้า มากเท่าไหร่นะครับ เท่าที่ดูจาก pin contact นะครับ ให้สันนิษฐานได้ก่อนเลยนี่มันเป็นแบบ สอง contact ธรรมดานะครับสเตอริโอมาตรฐานแปลว่าตัวเนี้ยเวลาเราใช้สายเสียบมันจะไม่รองรับฟังก์ชันใหม่นะครับ คือฟังได้อย่างเดียวนะครับ คือเสียบเข้าไปเนี่ยจะเหมือนหูฟังแบบ over ear มาตรฐานเลยก็คืออ่าฟังได้อย่างเดียวไม่มีฟังก์ชันไมโครโฟนนะครับ เวลาเราเสียบเข้ามาตรงนี้แบบนี้นะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ เรามาคุยส่วนของบลูทูธแล้วกัน ทีนี้ มาถึงส่วนการเชื่อมต่อนะครับสำหรับหูฟังบลูทูธก็ เช่นเคยนะครับ ผมจะแนะนำแบบคนไม่เคยใช้อุปกรณ์เหล่านี้มาก่อนเลยนะครับสำหรับท่านที่เชื่อมต่อเป็นอยู่แล้ว ซึ่งมันก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรตรงส่วนนี้ก็ข้ามไปได้เลยนะครับ ไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ ก็วิธีการเชื่อมต่อพื้นฐานนะครับ ก็หูฟังหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ที่เราซื้อมาเนี่ยอันดับแรกให้เอาไปเสียบชาร์จก่อนนะครับ เสียบชาร์จช่องนี้นะคือซื้อมาแกะจากกล่องเอาสายชาร์จเสียบแล้วไปชาร์จก่อนเลยนะครับสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีอะไรก็ได้เพราะตัวนี้แบตมันค่อนข้างเยอะนะเสียบชาร์จไว้สักพักก่อนนะครับเพื่อเป็นการเช็คเบื้องต้นนะครับว่า ตัวหูฟังมันชาร์จเข้าไหมหรืออะไรอย่างนี้นะครับรวมถึงเป็นการกระตุ้นแบตเตอรี่ภายในในกรณีที่มันไม่มีแบตเตอรี่มาเลยนะครับ ตัวนี้ผมชาร์จมาแล้ว หลังจากที่เรา ทำการชาร์จเสร็จแล้วนะครับ ก็เรามาเชื่อมต่อที่อุปกรณ์ของเรากันนะครับ ก็ง่ายๆนะอันนี้ผมก็เดี๋ยวสั้นๆไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ให้เราทำการกดปุ่มเปิดเครื่องตรงนี้นะครับ ปุ่มรูป power เนี่ยนะครับ ปุ่มนี้นะ หรือว่านับนี้ก็ปุ่มล่างสุดนะฮะ กดนะครับ ให้มันติดขึ้นมานะครับ มันจะมีไฟติดอยู่เนี่ยอ่า อย่างนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ มันจะกระพริบแดงๆฟ้าๆตรงนี้นะ จากนั้นรายชื่อมันจะขึ้นเห็นนะครับ Hoco ESD สิบห้า แบบนี้เราก็กดเชื่อมต่อ แค่นี้เองใช้งานได้แล้วนะครับ วิธีการเชื่อมต่อไม่มีอะไรซับซ้อนเลยเท่านี้เองนะครับ ก็ตอนนี้หูฟังสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ก็มาตรฐานเนาะ ปุ่ม power นะครับ จะเป็นปุ่มเล่นเพลงและหยุดเพลงด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่มบวกลบเนี่ยก็ เป็นเร่งเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็เป็นเลื่อนเพลงด้วยก็อยู่ตรงนี้ สาม ปุ่มนะครับสำหรับการ control ตัวหูฟังนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนแค่นี้นะครับ พอตอนนี้หูฟังพร้อมใช้แล้วนะครับ ถ้าใช้งานเสร็จนะครับ จะกดปิดก็แค่กดปุ่ม power เนี่ยค้างไว้ให้ไฟมันดับไปนะ แบบนี้นะ อ่ะแค่นี้นะครับ มันก็จะหยุดเชื่อมต่อกันไปเองนะครับ ระหว่างอุปกรณ์เรากับชื่ออยู่ไหนล่ะอ่าอยู่นี่นะครับ ก็จะหยุดเชื่อมต่อไปเอง แล้วก็ การใช้งานครั้งต่อๆไป เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ แค่กดเปิดเครื่องไม่ต้องมากดเชื่อมตรงนี้แล้วนะครับ เพราะว่ามันเคยเชื่อมกันแล้วก็ง่ายๆแค่นี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะสำหรับขั้นตอนการเชื่อมต่อนะครับ Hoco ESD สิบห้า ทีนี้มาถึงส่วนสรุปกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมนะ ผมพยายามจะสรุปให้มันดูแบบ ไม่อวยสินค้าจนโอเวอร์นะ ต้องบอกว่าอย่างนี้ เอาส่วนของคุณภาพก่อนนะครับ คุณภาพในการผลิตเนี่ย ตรงส่วนผิวสีอะไรเนี่ยทำได้ดีนะ ส่วนที่ผมดูแล้วเฉยๆก็คือตรงโครงหัวด้านบน ซึ่งก็อย่างที่แจ้งไปแหละ มันไม่ได้มีผลอะไรกับการใช้งานนะนะ แต่ว่าก็ มันดูมีความเป็นพลาสติกไปนิดนึงนะครับ เมื่อเทียบกับส่วนนี้ซึ่งมันทำสีมาสวยไง เห็นปะมันก็เลยดูแบบ แบบดูแบบเออถ้าตรงนี้มึงทำสีมาก็อาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ก็อย่างว่ามันเป็นการเพิ่มต้นทุนเดี๋ยวมันก็ราคาแพงโดยไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าพอเมื่อมองจากราคาของตัวนี้แล้วนะครับ ราคามันประมาณแบบห้าร้อย ห้าร้อย นิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้หูฟังไร้สายแบบครอบหน้าตาดีจริงๆงั้นก็อยู่ในเกณฑ์รับได้แหละนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าตรงนี้เป็นสีก็อาจจะสวยกว่านี้เนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ความคิดเห็นผมด้วยนะครับ ในส่วนของสีตรงนี้ก็ทำมาสวยดีนะครับ แล้วก็ส่วนของคุณภาพเสียงนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ ด้วยความที่หูฟังไซส์เนี้ยนะครับ มันมีเสียงเบสเสียงอะไรของมันมาอยู่แล้ว แต่ที่ผมฟังเนี่ยก็คือ <clears throat> เขาจะขาดกลางแหลมไปนิดนึง คือเสียงอะ เหมือนกับเขาพยายามจะจูนให้มันมีเบสซะจนมันออกทุ้มๆไปนิดนึง อันนี้ก็อาจจะเป็นความรู้สึกของผมด้วยนะ หลายๆท่านที่ชอบเสียงแนวนี้ก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เป็นหูฟังที่ ใช้งานกลางคืนในบ้านนะครับ ผมว่ามันเหมาะกับการใช้งานในบ้านมากกว่าแหละ ด้วยความที่มันพับอะไรไม่ได้นะครับ คือเราไปเนี่ยมันต้องไปท่านี้เลยนะครับ ซึ่ง ซึ่งเขาก็ไม่ได้ให้กระเป๋าอะไรในการเก็บมานะ เพราะฉะนั้นแล้วมันน่าจะเหมาะกับการเอาวางไว้ที่บ้านแบบว่าอ่าแฟนหรือใครหรือคนในบ้านอาจจะนอนอยู่อะไรเงี้ยแล้วเราต้องการดูหนังดูคลิปอะไรของเราไปนะครับ ก็ไม่อยากใส่หูฟังแบบแบบอันเล็กๆ เดี๋ยวอาจจะร่วงหายหรืออะไรเงี้ยในบ้านนะ ก็อาจจะเลือกใช้เป็นหูฟังแบบนี้ได้อย่างมันใส่สบายกว่าด้วยนะครับ มันมันไม่ค่อยเจ็บหูในหูฟังแบบเนี้ย มันไม่เหมือนแบบที่ยัดเข้าไปในหูนะ แต่ว่าถ้าพกมาข้างนอกก็ต้องอาจจะต้องหากระเป๋าที่มีไซส์ขนาดใหญ่นิดนึงไว้ใส่มัน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะมันเก็บไม่ได้ไง มันเป็นท่านี้ไปเลยนะครับ ก็น่าจะเหมาะกับการใช้งานในบ้านมากกว่านะครับ ในส่วนอื่นก็ด้วยมองจากราคาแล้วก็คุณภาพที่เขาให้มารวมถึงการทำสีงานประกอบฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยก็ไม่รู้จะติอะไรนะครับ มันก็คุ้มค่าตัวมันของมันดีแหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Hoco ESD สิบห้า นะฮะ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะ แล้วก็ ช่องทางออนไลน์นะครับ ผมจะมี Shopee นะครับของทางร้านนะครับ ก็ทยอยลงสินค้าเรื่อยๆ เขาจะอัปเดตสินค้ากัน เกือบทุกวันแหละนะครับ ก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับ ลองแวะเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ